สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับผมค่ำคืนนี้นะครับมากับสายฝนนะครับเนาะตรงผมนี่ก็ ตกตั้งแต่ ทุ่มแล้วนะครับผมเนาะสลับนะครับสายฝนนะครับผมเนาะ บางพื้นที่นะครับก็อาจจะตกแรงก็ได้นะครับตอนนี้เนาะนะครับรู้สึกว่าจะทั่วประเทศเลยนะครับอากาศช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดินทางขับรถก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะครับผม แนวทางของเรานะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 28 กันยายน 2566 นะครับก่อนไปรับชมนะครับมาดูของเมื่อคืนนี้ก่อนเมื่อคืนนี้มาแค่รอบเดียวก็คือสายรูดกับตัวเด่นเนาะในลาวกาชาดนะครับที่เหลือนั้นหลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดผมให้2กับ6ไปนะครับรูด2ผลที่ออก660กับ28นะครับ ของเราเน้น27ออก28นะครับผม นะครับใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่28นะครับสายรูด ส่วนใครเอา6ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่60นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับให้1กับ7ไปผลที่ออก963กับ54นะครับของเราไม่มีเนาะหลุดไปนะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกติให้9กับ4นะครับเมื่อคืนนี้ชอบ4ไม่มานะครับพี่ๆแต่เข้ามาในรอบ VIP แทนเนาะ นะครับผม ก็เมื่อคืนนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆผลที่ออกเนาะ027กับ61นะครับ27 27เรามาเน้นฝั่งนี้นะครับเข้ามาออกฝั่งนี้นะครับ45เราให้ฝั่งนี้นะครับมาออกฝั่งนี้นะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งก็ขอฝากบ้านนะครับเสี่ยงโชคไว้ให้กับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ ของเราลาวกาชาดนะครับผมให้5แล้วก็9นะครับ สายรูด ผมให้ไปที่เลข5นะครับ50 52 58 92 96 98นะครับเม็ดเดียว958นะครับผมอันนี้ลาวกาชาดนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมให้2กับ8ไป นะครับ สายรูดผมให้8นะครับผม24 25 26 83 84 85นะครับเม็ดเดียว284นะครับผม ตัวเน้นก็นี่เลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับผมค่ำคืนนี้ ผมยังได้ตัวเด่น เหมือนเดิมนะครับพี่ๆก็คือ 4 กับ 9 เนาะนะครับยังได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับใครชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ให้4 กับ 9 ไม่มานะครับ 91 นะครับผม 95 97 41 45 47 นะครับผมเม็ดเดียว 947 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็ขอให้มาเด้งๆในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับค่ำคืนนี้ก็คลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็จะทำคลิปแนวทางในหวยลาวรอบเช้าต่อนะครับสีลาวเช้าเนาะลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับใครที่รอติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้จะรีบลงให้นะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ